อาหารหลากหลายที่พี่น้องร่วมกันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นให้โอกาสพวกเราได้ทำกิจกรรมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
นี่ไอโป้ว่าไงโอ้โห ล็อกโอ้โห นี่แม่โอ้สุดยอดจริงไปแล้วไปแล้วไปแล้วล็อกไปแล้วเบอร์9เบอร์9เบอร์9โอ้โห โอ้โหแกเหมือนอายุ39อย่างนั้นนะโอ้โหความสดความพริ้วยิงโอ้ย เอา
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะอยู่อำเภอปากพนัง แต่พูดภาษาใต้ไม่ได้ฟังได้ทุกคำ
คุณ นะครับพี่ใจของเรานะครับเป็นเลือด
ดังอยู่ทีมเดียวเลยเหรอครับเนี่ย ดังอยู่ทีมเดียวเลย
เทพเข้ามาดิ เทพเข้ามาหน่อย
ลำดับต่อ แล้วก็มอบเงิน รางวัล
เดี๋ยวเชิญประธาน เอา1 2 3เฮหน่อย